สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนาะผมจะพาทุกคนมาดูระบบฮาคินะครับผมก็ผมเชื่อว่าทุกคนในกิจกรรมสัปดาห์นี้นะครับจะได้รับการอัพตัวละครขึ้น 11 12 13 ดาวขึ้นไปนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่ามันมีกิจกรรมที่เรียกว่าแจกตัวละคร 10 ดาวเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเบียร์แล้วก็ทยอยมาเหมา ทั้งหีบที่เป็น 10 ดาวนะครับผมหรือจะเป็นอาวุธแดง6 ดาวหรือว่าไอ้แพ็คนี้นะครับผมที่ผมซื้อแพ็คนี้เพราะตัวเดียวเลยโซโลนะครับผม นี่แล้วก็ร้านน้ำยาหลายคนก็น่าจะแลกไปเยอะแล้วนะครับผมดูผมเหมาเกือบแบบแทบจะหมดเกือบทุกอันเลยนะครับผมแพ็ค10 ดาวก็หมดการ์ดเอาไปอัพโซโลผมก็ซื้อหมดนะครับผมเอาไว้อัพมันโก้ด้วยสายสีเขียวแล้วก็ร้านฮีโร่นี้นะครับผม ดูผมเหมาถังไปมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ100ถังนะผมเหมาไปนะครับผมหรืออาจจะเยอะกว่านั้นจำไม่ได้แล้วแพ็คเขียวหมดแพ็คแดงหมดนะครับผม 4,000 แต้มไอ้9ดาว 4,000 แต้มนี้ก็หมดนะครับผมสายพิเศษหมดไปอีกนะครับผมแต่ว่า10ดาวไม่หมดก็10ดาวผมเยอะแล้วนะครับผมก็มีแบบกิจกรรมนี้เข้ามาหลายคนก็จะอัพขึ้นปีกกันเยอะก็เลยวันนี้จะพามาเคลียร์ระบบฮาคินะครับตอนแรกผมกะจะรอให้ผมเป็น15ดาวก่อนที่จะทำคลิปให้ดูนะครับผมแต่ว่ารอไม่ไหวแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะมีฮาคิกันเยอะแล้วเนาะก็จะมาแนะนำการใส่ฮาคิให้ตรงสายนะครับผมว่ารายละเอียดของฮาคิมีอะไรบ้างและก็เราจะเล่นสายไหนเล่นอะไรยังไงมันถึงจะเหมาะกับตัวละครตัวนั้นๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูตั้งแต่11ปีกถึง15ปีกนะครับผมก็คือดาวที่11ถึงดาว15 1ปีกถึง5ปีกสิก็อันเนี้ยอันนี้3ปีกนะครับผมปีกแล้วก็เลข3เป็น3ปีกก็ดาวที่13นั่นเองก็เริ่มที่ปีกแรกนะครับผมหรือ11ดาว skill แรกมันจะเป็นเลือด 12% ถ้าอันกลางจะเป็นโจมตี 10% นะครับผมหรืออันที่3จะเป็น speed 30 ก็เอาง่ายๆว่าเลือด 12% นี้เอาจริงมันเหมาะกับตัวละครทุกตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูฟี่นิวเวอร์ แล้วก็โซโลนิวเวอร์ แล้วก็พวกตัวละครอะไรต่างๆก็เหมาะหมดนะครับผมเพราะว่าบวกเลือดมันเยอะเกมนี้เลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้าเราเลือกฮาคิที่เป็นเลือดอ่ะเราก็จะได้เพิ่มเยอะแต่ถ้าถามว่ามันดีไหมกับการที่เราจะใส่เป็นพลังโจมตีหรือจะใส่เป็นเลือดนะครับผมก็ถ้าสมมติคนที่เล่นเป็นสายเผานะครับเป็นซันจิเป็นอุซบหรือว่าอยากได้แบบมันก็โดดแรงๆอย่างนี้นะครับผมเป็นฟูจิหรือเป็นสาย damage โดยตรงอ่ะถ้าทีมมีตัว heal หรือมีตัวแทงอยู่ก็แนะนำให้ใส่เป็น damage เลยนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหวังพึ่ง damage เยอะไปนะครับเดี๋ยวเราจะตายง่ายนั่นเองก็ใส่เป็นเลือดไว้เพราะว่าเลือดมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นั่นเองส่วน speed นี้ 30 จะแทบไม่มีประโยชน์เลยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อตัวละครอย่างมันโก้โมเรียนะครับผมตัวที่ปล่อย skill ก่อนจะมีโอกาสที่จะควบคุมฝั่งตรงข้ามหรือเราเน้นแบบตัวซันจิเยอะๆอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยอยากได้ปล่อย skill ก่อนฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็อัพแต้มกิลเต็มเหมือนกันอัพอะไรเต็มหมดนะครับผมเราเลยได้อยากในส่วนนี้เป็น speed ก็อันนั้นก็ใส่ได้แต่ผมยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่า speed ก็ บางตัวมันไม่จำเป็นนะครับผมก็ใส่ให้เป็นเลือดหรือโจมตีก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะเล่นสายไหนเนาะทีมขาด damage ก็ต้องการ damage ใส่ damage นะครับผมแบบทีม damage ตัว damage เยอะใส่เป็นเลือดมายืนแบบเพื่อที่จะได้ยืนนานๆก็คุ้มเหมือนกัน ก็มาต่อที่ดาวที่ 12นะครับผม2ปีก2ปีกอันแรกนะครับจะลด damage จากการติด critical ลง 15% ก็คืออันนี้แทบจะไม่มีผลมากสักเท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเล่นสายคีกันนะครับในตอนนี้เพราะว่าคนจะไปมองว่าต้องรอเล่นมันโก้หรือรอเล่นฟูจิอย่างนี้เราถึงจะเล่นสายคีนะครับผมแต่จริงๆสายคีมันเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวละครสายพวกอย่างเช่นเป็นซันจิเป็นลูฟี่นิวเวอร์หรือเป็นโซโลนิวเวอร์อย่างนี้มันเล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีทั้งแต้มกิลแล้วก็มีหินมีเรือให้เราอัพนะครับผมก็อันนี้ถามว่าใส่ไหมก็ต้องดูที่ฝั่งตรงข้ามเล่นละกันถ้าสมมุติอีกฝั่งมีตัวพวกของ มีลูฟี่มีพวกซันจิมีตัวเผาเยอะอย่างนี้ก็มาใส่เป็นอันที่2เพราะว่าอันที่2มันจะลด damage จากการพวกเผาไหม้พวกลดเลือดนะครับผมพวก stack ต่างๆที่เหมือนติดพิษอุโซปอะไรอย่างนี้นะครับผม skill 2จะช่วยลด damage ให้ 15% นั่นเองอันนี้ผมก็ใส่ไว้เพราะว่าตอนนี้คนจะนิยมเยอะเป็นอุโซปซันจิพวกเอสอย่างนี้นะครับผมที่ติดสถานะเผาไหม้เนาะแล้วก็มาป้องกันเบื้องต้นได้นะครับส่วน skill ที่3จะมีโอกาส 15% ที่จะลบแบบสถานะผิดปกตินะครับสมมติมันก็ผมติด stun ผมเลือก skill 3ไปก็รอบ2มันจะไม่ได้ปล่อย skill นะครับมันจะมีโอกาสลบ stun 15% นี้นะครับผมออกไปมันก็จะตีได้ปกตินั่นเองเนาะ ส่วนดาวที่13นะครับผมก็คือ3ปีกส่วนใหญ่ก็ขึ้นดาวที่13กันก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แต่ถ้าได้14 15เมื่อไหร่ก็เริ่มจะลำบากแล้วนะครับทรัพยากรมันก็เยอะจัดดูต่างอย่างผมเนี่ยผมติดมันโก้มานี้น่าจะ1เดือนแล้วหาตัวไม่ได้อะครับผมแม่งสุ่มไป 300-400 ครั้งมันโก้ไม่ออกสักตัวเลยนะของอะไรก็ดองไว้รอมันเพียบแต่ว่าหาตัวมันไม่ได้อะครับผมแม่งแบบ โคตรจะโมโหเลยว่าจะอัดมันโก้ให้ขึ้น15ดาวเร็วๆสักหน่อยนึง โอเคงั้นเรามาดู ฮาคิที่13กันนะครับผม skill อันที่1นี้นะครับมันจะ heal เลือด 15% ของเลือดที่มันแบบโดนทำ damage ไปนะครับผมก็คือ มันโดนตีไปแสนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพอจบรอบมันจะฮิวคืนมาให้เรา 15,000 นะครับก็ ค่อนข้างที่จะยังไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะผมว่าหรือตัวที่มีเลือดเยอะๆก็ใส่อันนี้ไปก็ได้นะครับผมเหมือนสายแทงรับตีนอย่างเงี้ยใส่ไปเลยอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ส่วนอันที่2นี้นะครับผมเมื่อจบการต่อสู้มันจะเพิ่มพลังโจมตี 3% นะครับผมถ้าเป็นพวกโจมตีก็ใส่อันนี้ไว้เลยนะครับผมยิ่งจบรอบยิ่งแรงจะคล้ายๆกับ skill ของโซโลที่5รอบแรกจะเพิ่ม 25% นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนอันที่3นี้จะมีโอกาส 50% ที่มันจะลบ buff นะครับผมลบ debuff ก็คือสถานะผิดปกติ เหมือนติด debuff ของซันจิ debuff ของลูฟี่อย่างนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามมาใส่สถานะ buff ใส่เราเพื่อลดสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลดเกราะลดพลังโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะลบออกด้วยนะครับผม 50% ต่อ 1 รอบนะครับผม 1 รอบมีโอกาส 50% ที่จะลบ 1 buff ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ฮาคิที่ 14 ฮาคิหลังๆนี้เริ่มจะโกงแล้วนะครับผมเหมือนอันแรกเพิ่ม 20% โจมตีนะครับผม 10% ภูมิต้านทานอันนี้ก็เหมาะกับสายโจมตีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกซันจินะครับผมเป็นตัวของโซโลนะครับผมโซโลซันจิอุซบอะไรประมาณนี้โมเรียมันโก้ผมอันนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ฮาคิ 14 นี้ตอบโจทย์มากเลยตอนนี้เลยแบบอยากขึ้นดาวที่ 14 มันจะแรงขึ้นมากๆนะครับแถมยังมีภูมิคุ้มกันไม่โดน stun ไม่โดนอะไรด้วยนะครับผม 10% ก็ถือว่าช่วยในระดับหนึ่งอยู่นะ แล้วก็อันที่2นะครับจะเป็นเลือด 20 แล้วก็รับ damage เบาลง 10% อันนี้ก็ลูฟี่ยิ้มเลยนะครับผมถ้าลูฟี่ใส่ตัวนี้เข้าไปก็ได้ทั้งเลือดได้ทั้งรับ damage เบาลงนะครับผมก็สุดๆเลยครับผมเหมาะกับเอสก็เหมาะนะครับผมลูฟี่นิวเวอร์ก็เหมาะพวกตัวแท้งอะไรอย่างนี้ใส่ให้ตัว damage ก็ได้นะครับมันจะได้ยืนนานๆนั่นเอง skill สุดท้ายก็จะเป็นเพิ่ม speed นะครับผม100เยอะมากเลยนะ100เนี่ย100นี้ทำให้ทีมเราปล่อย skill ก่อนก็เป็นได้นะครับเอามันโก้มาโดดก่อนเอาโมเรียมาปล่อยก่อนนะครับผมเอาอุซบมาปล่อย skill ก่อนอย่างนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใส่อันไหนเนาะถ้าจะให้ผมแนะนำเป็นใส่ damage ให้สุดไปเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นพวกมันโก้อุซบหรือว่าจะเป็นโมเรียฟูจิโซโลอะไรอย่างนี้นะครับผมใส่ damage ให้สุดไปเลยถ้าเป็นสายแทงลูฟี่อ่ะใส่เลือดไปก็จะดีกว่านะครับผมใส่เป็นเลือดเป็นเอสก็เป็นเลือดไปแล้วกันซันจิก็ใส่เลือดได้นะครับจะได้ยืนนานๆนั่นเอง มาดูฮาคิที่15นะครับโกงมากๆเลยผมบอกได้เลยว่าแต่ละ skill โคตรขี้โกงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นฮาคิสูงสุดของเกมนั่นเองนะครับผมมาดู skill ที่1นะครับผมเมื่อโจมตีติด critical นะครับมันจะรีเลือด 15% อันนี้ก็เหมือนกับอุซบที่ตีติดคิแล้วเลือดมันจะเด้งเนาะก็คิดดู skill นี้นะครับผมเอาไปใส่ให้มันโก้ผมจะอัดคิ 100% นะครับก็จะตี heal เลือด 15% ของ damage ที่ทำได้โหมันโก้จิกทีเป็นล้านเป็น10ล้านก็มีนะครับตอนกระโดดบินอย่างเงี้ยโหดูเลือดเด้งโกงมากนะครับแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมอีก 100% นะครับผมมันโก้มันยิ่งแรงอยู่แล้วอย่างนี้นะครับผมกระโดดบินไป damage 100,000ติดคีจะเป็น 200,000 เล่นสาย critical damage จะเป็น 300,000 นะครับผมเพิ่ม damage ไปอีก 600,000 เลยนะครับผม ส่วน skill ที่2นะครับอันนี้ก็ แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าเลือดลด 50% เมื่อเลือดลด 50% นะครับผมจะไม่โดน damage 3 รอบ skill ใช้งานในแค่รอบเดียว ไม่โดน damage 3 รอบ เป็นอมตะ 3 รอบนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นอมตะ 3 รอบ โกงเกินคิดสภาพเอาไปให้ตัวของซาโบนะครับแม่งคือได้พ่นฟรีๆ2รอบนะครับผมมันเป็นอมตะไงก็แต่ก็อย่างว่าเนาะ15 ดาวเจอ 15 ดาวเมื่อไหร่ก็มีผลเท่ากันนะครับผมเป็นอมตะ 3 รอบ ผมช็อกกับ skill นี้ชิบหายเลยฮาคิโคตรโกงอะครับแม่งอะไรจะโกงขนาดนี้อันนี้ว่าแบบตีติดคีฮิวเลือดว่าโกงแล้ว อันนี้เป็นอมตะ3รอบอะครับผมเมื่อเลือดลดครึ่งหนึ่งนี้ก็สุดๆเลยนะ แม่โกงเกิน skill สุดท้ายนะครับอันที่ 3 เมื่อใช้ skill มีโอกาส 30% ที่จะเพิ่ม mana 100 โอ้โหดูแต่ละ skill ของ 15 ดาวดิครับเลือกไม่ถูกเลยอะครับผมว่าจะเอาอันไหนก็คืออันนี้เมื่อปล่อย skill อะมีโอกาส 30% เลยนะอย่างเยอะเลยที่ mana ของเราจะเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพิ่ม mana 100 ก็คือเต็มหลอดเลยนะสมมุติเลยเอาง่ายๆผมเล่นมันโก้อีกแล้ว แหมเราอัดมันโก้เรายกตัวอย่างแต่มันโก้รอบแรกมันโก้ผมกระโดดใบนะครับผมรอบที่ 2 ผมใส่ฮาคิอันนี้ไปนะ ติดแล้วครับผม 30% ได้รี mana อีกรอบ 2 กระโดดอีกนะครับผมไม่ไปอีกโอ้โหอย่างโกงเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่ม mana อีก100นะรอบ 3 ได้โดดอีกอย่างนี้ก็โกงเกินแต่ก็มีโอกาสแค่ 30% นะครับผมก็ยิ่งอนาคตหนวดดำเข้าตายเหี่ยวมีฮอกเข้านะครับผมหนวดขาวเข้าเอาใส่ให้หนวดดำมาถึงหนวดดำปล่อย skill มีโอกาสได้ปล่อย skill อีก 30% นะครับผมปล่อย skill ไปอีกโอ้โหอย่างโกง แหมแค่คิด ฮาคิที่ 15 นี่มันเกรียนจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามอัพตัวละครให้ขึ้นเป็น 15 ดาว 15 ฮาคินะครับจะได้มี skill โกงๆใช้งานก็ 14 ดาวก็โกงแล้วนะครับผมเบื้องต้นก็พยายามอัดขึ้นเป็น 14 เลย ก็ประมาณนี้เรื่องของระบบฮาคิของเรานะครับผมเบื้องต้นผมอยากแนะนำให้อัดขึ้น 13 ดาวสักตัวหนึ่งนะครับผมถ้าจะให้ดีขึ้น 14 ดาวให้ได้เลยเนาะเพราะว่าฮาคิหลังๆมันโกงนะครับยิ่งใครขึ้น 15 ได้ก็โอ้โหเถื่อนเกินนะครับ ผมจะให้ดูอันนี้ ที่ผมบอกว่าสุ่มหามันโก้ไม่เจออันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับให้มาดูตัวละคร ไอ้แฟรงกี้ผมนะครับผมก็คือสร้างทีมฟุตบอลได้2ทีมแล้วเตะกันเองได้สบายแล้วตอนนี้ดู8ตัวครับผม12 16 20อะครับผม22ตัวบวกกับในคลังอีก1ตัว23ตัวครับมันไอ้แฟรงกี้เอามาทำไมเยอะเกินส่วนมันโก้ไม่เคยสุ่มได้เลยครับผมที่เห็นนี้ก็เปิดจากแพ็คเขียวเท่านั้นมีแพ็คเขียวออกบ้างแล้วก็มีสะสมจากผลปีศาจมีจากกิจกรรมนะครับผมนี่ มีกิจกรรมอันเนี้ยแม่งพูดแล้วเศร้าอะครับนี่รอแลกมันโก้อยู่อะครับตอนนี้ขาดอีก2เศษ พูดแล้วเศร้าจริงๆมันไอแฟรงกี้มันมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ย23ตัวแล้วก็ใครเล่นมันอยู่ตอนนี้เอามันไปจากผมทีอะครับผมแล้วแต่ผมจะย่อยนะตอนนี้เริ่มจะโมโหมันแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหัวร้อนกับรหัสนี้เลยนะไอตัวแฟรงกี้เนี่ยมาเยอะเกินนะครับผมมันโก้ผมนี่ก็น่าจะหลับไหลแล้วแหละมันรู้ว่าเราจะอัพมันโก้มันไม่ให้มันโก้ผมสักตัวเลยนะครับผมตอนนี้ผมมี1เดี๋ยวผมรอแลกนี้อีก1แล้วก็ผลปีศาจอีก1แล้วกันนี่ขาดอีก10ลูกก็มันโก้ขึ้น14ดาวครับเดี๋ยวเจอกันขึ้นมันโก้14ดาวจะมาให้ทุกคนดูว่ามันโก้จะโหดแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ